สวัสดีครับ มาพบกับช่อง P Plant อีกเช่นเคยครับ วันนี้ ผมจะพาเพื่อนๆนะครับ มา ดูเจ้า Yellow Splash นะครับบอนนาญี่ปุ่น ซึ่งหลายคนนะครับ เจอปัญหาเดียวกันก็คือเลี้ยงแล้วไม่รอดนะครับ แต่เนื่องมาจากใบเนี่ยเขาจะยุบตัวโรยตัว แล้วก็ทิ้งใบสุดท้ายแล้วก็ไม่รอดนะครับ วันนี้ ผมมาที่ร้าน ขายต้นไม้แห่งหนึ่งนะครับ ก็ได้สอบถามได้พูดคุยนะครับ เจ้าของร้านก็ให้คำแนะนำดีมากๆเลยนะครับ ซึ่งปัญหาแรก ซึ่งผมก็สอบถามนะครับ เรื่องของ การ ชำ เจ้า Yellow Splash นะครับ Yellow Splash ตรงนี้ เรื่องของการชำนะครับ พี่เขาก็ เอามาชำในดินนะครับในดินที่มีส่วนผสมต่างๆนะเดี๋ยวผมจะบอกเลยแล้วกันนะครับ ได้สอบถามไปแล้ว ดินที่พี่เขาผสมนะครับ ก็จะมี ดินใบก้ามปูนะครับ ดินใบก้ามปู2ส่วนมะพร้าวสับ2ส่วน แล้วก็ใส่ใบก้ามปูนะครับ ใบก้ามปูเฉยนะครับ1ส่วน แล้วก็มีขุยมะพร้าวนิดนึงนะครับ แล้วก็มีเพอร์ไลท์นิดนึงนะครับ นี่ก็จะเป็นลักษณะของ การชำของที่นี่นะครับ เอาไปลองน้ำก็ได้ยิ่งดีนะครับ หรือจะวางไว้ในที่ ชื้นๆก็จะทำให้รากเขาเดินดีนะครับ ส่วนปุ๋ยยังไม่ได้ใส่นะครับ ก็คงให้รากเดินดีก่อนค่อยเติมปุ๋ย นี่ก็คือการชำนะครับ การชำ Yellow Splash นะครับสวยมากครับต้นนี้ ด่างดี พี่ เขาก็บอกต่อว่าเหตุผลที่ใบเขาโรยนะครับ อย่างเช่น ต้นนี้นะครับ เช่นต้นนี้เลย ลักษณะเป็นใบเผือกครับ ใบเผือกมีเขียวนิดหน่อยแบบนี้นะครับ ลักษณะนี้ทางร้านก็ใช้คำว่า คัดทิ้งครับ เนื่องจากว่าเลี้ยงไปก็ไม่โตครับ เพราะว่าใบเหลืองใบเผือกเนี่ย แล้วเขาสังเคราะห์แสงไม่ได้ เดี๋ยวเขาก็โรยตัวทิ้งตัวไปแล้วก็ ตายไปนะครับ อย่างเช่นลักษณะนี้นะครับใบเผือกแบบนี้ก็คือโอกาสที่จะ รอดก็น้อยนะครับก็ต้องมาดูที่ใบใหม่ว่าเขาจะ เขียว เขาจะอะไรไหมนะครับแต่ส่วนมากถ้าเกิดออกมาใบเผือกๆแบบนี้ก็จะไม่รอดนะครับ ส่วนถ้าเกิดเป็นใบเขียวหนึ่งต้นก็จะมีทั้งเขียวทั้งเผือกทั้งด่างนะครับถ้าออกมาเขียวแบบนี้ต้นก็จะโตไวครับโอกาสรอดนี้ 100% เลย นี่ก็คือต้นเขียวๆนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะพา มาดูทางนี้นะครับ อันนี้ผมพามาชมต้นแม่นะครับของทางร้าน ใบด่างสวยมากนะครับด่างลงต้นเลยนะครับไหลก็เยอะมากๆนะครับ มีตามีข้อตาโผล่มานะครับก็แตกเยอะแยะนะครับ แบบนี้ก็ลักษณะดินก็เป็นลักษณะที่บอกเมื่อกี้นะครับมีมะพร้าวสับมีดินใบก้ามปูนะครับ ก็ใส่มาใบก้ามปูไปด้วยนะครับเพิ่ม ปุ๋ย ใส่ปุ๋ยเข้าไปนะครับนั่นก็คือเป็นการบำรุง ก็มีหลายต้นครับ ดูต้นนี้บ้างนะครับ ต้นนี้ใบด่างครับโดน หนอนโดนตั๊กแตนนะครับกิน ใบไป ด่างลงก้านครับ ลักษณะดิน ที่นี่ไม่ได้ รองถาดน้ำนะครับเนื่องจากว่า พื้นที่น้อยนะครับก็เลยไม่ได้รอง พี่เขาบอกว่าถ้ารองก็ดีนะครับรองก็ดีทำให้ดินนั้นมีความชื้นครับแต่ถ้าไม่มีก็ให้วางในที่ชื้นๆนะครับวางบนดินได้เลย ก็นี่ก็คือสูตรของทางร้านนะครับ อันนี้เป็นต้น เป็น ไหลนะครับ ที่แก่มากๆนะครับซึ่งพี่เขาก็ปลูกมาหลายปีแล้วนะครับหรือออกมาก็ได้ ข้อ ได้ไหลมาเยอะแยะนะครับตรงที่เกิด ของต้น Yellow Splash นะครับ พี่เขาก็จะ ตัดแบ่งไปชำนะครับในวัสดุที่ทางร้านชำเมื่อกี้นะครับ แล้วก็ให้รากแข็งแรง ก่อนที่จะ นำจำหน่าย หรือว่านำไปปลูกต่อนะครับ ซึ่ง ทางร้าน ใช้ ปลูกใน ส่วนของดินอย่างเดียวไม่มีไปปลูกในดินบัวนะครับหรือว่าดินเหนียว นี่เป็นสูตรของทางร้านเองนะครับซึ่ง ผลที่ได้นะครับ ก็ดูต้นไม้ ของพี่เขาก็แข็งแรงดีนะครับ แข็งแรงดีมากๆนะครับ ซึ่งบางต้นที่เป็นเผือกเป็นอะไรนะครับ ออกใบเผือกนี้ก็คัดทิ้งนะครับ ก็ ลักษณะ ก็จะ เป็น ใบที่ ไม่สามารถสังเคราะห์แสงได้นะครับ ส่วนต้น อนุบาลเหล่านี้ก็รอให้รากเดินดีก่อนนะครับรากเดินดีก่อนถึงจะ เอาไปเปลี่ยนกระถางหรือว่านำไป จำหน่ายต่อไปนะครับ ทางร้านก็มีแบ่งบ้างนะครับ แต่ส่วนมากจะติดจองนะครับ ร้านนี้ต้นไม้สวยมากๆนะครับ ก็พอรู้เคล็ดลับนะครับในการ ปลูก Yellow Splash นะครับ ก็หวังว่า เป็นแนวทางที่จะไป นำไป ปรับใช้กับต้น Yellow Splash ของเราที่บ้านนะครับ ก็หวังว่าต้น Yellow Splash ของเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ จะเจริญเติบโตนะครับ ได้หน่อได้ไหลเยอะๆนะครับ ก็ถ้าเกิดชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับ เอาไว้ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ วันนี้สวัสดีครับ